สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับ กับรายวิชาทัศนศิลป์นะฮะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นั่นเองครับ วันนี้นะครับพวกเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับ ชื่อเรื่องอาจจะยาวนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าเรื่องนี้มีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ในเรื่องนี้นะฮะอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับตัวชี้วัดครับนักเรียนจะต้องระบุปัญหาในการจัดองค์ประกอบศิลป์และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ของตนเอง และบอกวิธีการปรับปรุงงานให้ดีขึ้นได้นั่นเองครับ ต่อไปนี้นะครับมาดูดีกว่าว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง สาม ข้อมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งครับระบุปัญหาในงานทัศนศิลป์นะครับเกี่ยวกับภาพที่ไม่แสดงความหมายได้นะครับ ข้อสองครับฝึกปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภาพที่ไม่สื่อความหมายครับ และข้อที่สามนะครับเห็นความสำคัญของการค้นหาปัญหาในภาพนั่นเองครับ ก่อนเรียนนะครับนักเรียนครับเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนนะครับ ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบ และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์เราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ในเรื่องของปัญหาในการสื่อความหมายและปัญหาในการจัดองค์ประกอบ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะเรียนในเรื่องของปัญหาในการสื่อความหมายครับนักเรียนครับ ใครพร้อมเรียนแล้วบ้าง ยกมือขึ้นครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแบบนี้งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นใดครับคุณครูนะครับ อยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนสังเกตผลงานทัศนศิลป์ของตนเองที่เคยทำมาเนี่ยครับ เคยสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วนะครับ ร่วมกันบอกสิครับว่าผลงานของตนเองมีปัญหาในเรื่องใดที่เคยเจอบ้างครับ เรามาแชร์กันดีกว่าครับมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห มีหลายอย่างมากเลยนะครับ งั้นครูนะฮะขอจำแนกดังต่อไปนี้ครับ อย่างที่นักเรียนตอบมานะครับ หนึ่งเลยที่เคยเจอก็คือระบายสีออกนอกเส้น อ่า ใครเป็นบ้างเอ่ย โอ้โห มีหลายคนยกมือนะครับ ปัญหาต่อมาครับ ตัดเส้นขอบรูปภาพไม่ตรง อ่า มีใครเป็นบ้างครับปัญหานี้ มีหลายคนเลยใช่ไหมครับปัญหาต่อมาเลยครับระบายสีไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันโอ้โหมีคนบอกว่าเป็นทั้งสามปัญหานี้เลยไม่เป็นไรเรียนกับครูมีทางแก้ครับมาดูปัญหาต่อไปดีกว่าครับใช้กระดาษผิดประเภทเคยเป็นไหมครับมีคนบอกว่าเคยนะฮะไม่ต้องตกใจครับปัญหาต่อมาครับใช้สีโทนเดียวกันขาดจุดเด่นโอ้โหเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีนะฮะข้อต่อมาครับใช้สีไม่ตรงตามสีธรรมชาติครับปัญหาเหล่านี้กังวลใจไหมครับนักเรียนครับหลายคนกังวลใจนะครับแต่มาเรียนกับครูนะครับไม่ต้องกังวลใจเรามีทางออกครับนักเรียนตั้งใจเรียนต่อไปเรื่อยๆนะครับครูจะมาไขปัญหาและช่วยนักเรียนในการแก้ปัญหาเหล่านี้ครับเดี๋ยวเริ่มจากนะฮะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับพร้อมหรือยังเอ่ยใครพร้อมแล้วบ้างยกมือให้ดูหน่อยสิอ่าพร้อมแบบนี้แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากการสังเกตภาพก่อนนะครับคุณครูมีภาพที่น่าสนใจสีสันสดใสมาให้สังเกตและตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับคำถามถามว่าจากภาพประกอบด้วยรายละเอียดอะไรบ้างครับมีใครตอบได้บ้างเอ่ยอ่ามีรายละเอียดหลายอย่างเลยใช่ไหมครับงั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับรายละเอียดก็คือเป็นภาพของเด็กผู้ชายสะพายกระเป๋าใช่ไหมครับมีอะไรอีกครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้มีอีกใช่ไหมครับอ่ามีสัตว์ของบ้านนะฮะหลังใหญ่มากเลยเนาะมีอะไรอีกเอ่ยนักเรียนครับมีต้นไม้ดอกไม้ภูเขาหมดหรือยังครับยังไม่หมดมีนกด้วยนะครับหมดหรือยังเอ่ยยังไม่หมดใช่ไหมมีอะไรอีกลูกอ่าดวงอาทิตย์และก้อนเมฆนั่นเองครับนักเรียนครับตอบมาอย่างนี้แสดงว่าทุกคนมองละเอียดมากเลยขอชื่นชมนะฮะคำถามข้อต่อมาจากภาพเดิมครับถามว่าจากภาพนักเรียนคิดว่าภาพนี้มีปัญหาอะไรไหมเอ่ยใครคิดว่ามีปัญหาบ้างภาพนี้นะฮะ อ่าทุกคนบอกมีปัญหาเนาะมีปัญหาอย่างไรครับอ่ามีคนตอบมาแล้วนะครับใช่แล้วครับเป็นภาพตอนกลางวันที่มีดวงอาทิตย์แต่กลับใช้สีโทนเย็นซึ่งขัดกับความรู้สึกตอนกลางวันใช่ไหมครับถูกต้องเลยนะครับนี่คือปัญหาที่พบนะฮะนักเรียนครับสังเกตภาพนี้อีกครับคุณครูอยากถามว่าจากภาพเนี่ยนักเรียนคิดว่าภาพนี้มีปัญหาอะไรอีกไหมเอ่ย มีใช่ไหมครับใช่แล้วครับมีคนตอบถูกด้วยนะครับนั่นก็คือสัดส่วนของต้นไม้นะครับไม่ได้สัดส่วนเลยเนาะบ้านและดอกไม้มีขนาดใหญ่เกินไปนะครับใครที่ยังดูไม่รู้นะครับนักเรียนลองเทียบสัดส่วนสิครับต้นไม้กับบ้านเป็นยังไงลูกอ่ามีขนาดที่ไม่สมส่วนกันเลยเนาะเด็กที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่สมส่วนเมื่อเทียบกับหลายสิ่งหลายอย่างในองค์ประกอบของภาพแล้วนะครับใครที่ตอบถูกสุดยอดมากเลยช่างสังเกตมากนะครับ นักเรียนครับครูมีภาพที่น่าสนใจให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพและตอบคำถามกันอีกแล้วนะครับให้เรียนสังเกตภาพดังต่อไปนี้นะครับและตอบคำถามข้อนี้ครับคำถามข้อนี้ถามว่าจากภาพประกอบด้วยรายละเอียดอะไรบ้างเอ่ยใครตอบรายละเอียดอะไรได้บ้างลองตอบมาเลยสิครับอ่ามีคนตอบมาแล้วสัตว์ป่าใช่ไหมครับมีอะไรอีกหมดหรือยังครับยังไม่หมดเนาะมีต้นไม้ และตอไม้ด้วยใช่ไหมครับมีอะไรอีกครับเห็นเด่นชัดมากเลยอยู่กลางภาพเลยสายน้ำลำธารใช่ไหมครับนี่คือรายละเอียดนะครับเมื่อกี้มีหลายคนตอบถูกทั้งหมดเลยเป็นคนช่างสังเกตมากขอชื่นชมในจุดนี้ครับนักเรียนครับจากภาพนี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสังเกตภาพนี้ต่อและตอบคำถามต่อไปนี้ครับถามว่านักเรียนคิดว่าภาพนี้ต้องการสื่อความหมายเรื่องใดครับใครรู้แล้วยกมือตอบได้เลยครับ สุดยอดนะฮะใช่แล้วครับนั่นก็คือการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดภาวะ โลกร้อนนั่นเองครับแล้วนักเรียนคิดว่าภาพนี้สามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนหรือไม่อย่างไรใครคิดว่าสื่อความหมายได้ชัดเจนบ้างลองยกมือสิครับอ่าแล้วใครคิดว่าไม่ชัดเจนบ้างลองยกมือดูสิครับส่วนใหญ่ทั้งหมดนะฮะยกมือบอกว่าไม่ชัดเจนเนาะไม่ชัดเจนเพราะอะไรเรามาดูคำตอบดีกว่าภาพนี้ดูไม่ชัดเจนนะครับเพราะเนื่องจากใช้สีโทนเย็นซึ่งขัดกับความรู้สึกจากเนื้อหาในภาพสัตว์ป่ายังสุขสบายมีสายน้ำแสดงถึงความชุ่มชื้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ตรงกับ คอนเซปต์หรือจุดประสงค์ของภาพนั่นเองครับมันยังดูสดชื่นอยู่เลยการตัดไม้ทำลายป่าเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาในการสื่อความหมายของภาพนะครับการสื่อความหมายในภาพต้องมีความสัมพันธ์กับความคิดของผู้วาดนะครับถ้าสิ่งที่ผู้วาดคิดไว้มีความชัดเจนก่อนแล้วนะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้พยายามถ่ายทอดความคิดนั้นออกมาผลงานออกมาได้อย่างง่ายดายและชัดเจนทีเดียวครับสื่อความหมายได้ตรงประเด็นแต่ถ้ายังกำหนดเป้าหมายไม่ได้วัตถุประสงค์ไม่ชัดเจนผลงานที่ออกมาครับก็สื่อความหมายได้ไม่ตรงประเด็นก็เกิดปัญหาในการสื่อความหมายทีเดียวครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ครูมีคลิปวิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับปัญหาในการสื่อความหมายของภาพนะครับเพื่อที่พวกเรานะครับจะได้เข้าใจเห็นถึงประเด็นได้ตรงชัดเจนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วมาดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ
ภาพนี้มีปัญหา ในการสร้างงานทัศนศิลป์แต่ละงาน เราอาจพบปัญหาหลายอย่าง ปัญหาต่างๆเหล่านี้ทำให้ผลงานที่สร้างเสร็จแล้วดูไม่สวยสมใจ หรือไม่สามารถสื่อความหมาย หรือบอกเรื่องราวให้ผู้ชมเข้าใจ ตามความคิดที่ต้องการจะถ่ายทอดได้ เราต้องหาสาเหตุแล้วแก้ไข เพื่อให้ผลงานมีความสมบูรณ์ เพราะสิ่งสำคัญในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ คือการถ่ายทอดความคิดของผู้สร้างลงไปในผลงาน แล้วผลงานนั้นสามารถสื่อความหมายหรือถ่ายทอดเรื่องราวได้ตรงกับความคิดนะครับ ปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมาย ภาพนี้ผู้วาดต้องการสื่อความหมายให้ผู้ชมว่าการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ภาพที่ออกมายังสื่อความหมายไม่ชัดเจน ทำให้ผู้ชมไม่ทราบถึงสิ่งที่ผู้วาดต้องการถ่ายทอด เนื่องจากใช้สีโทนเย็น ซึ่งขัดกับความรู้สึกจากเนื้อหาในภาพ สัตว์ป่ายังคงสุขสบาย มีสายน้ำแสดงถึงความชุ่มเย็น นักเรียนครับ การสื่อความหมายในภาพมีความสำคัญกับความคิดของผู้วาด ถ้าสิ่งที่ผู้วาดคิดไว้มีความชัดเจน ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้พยายามถ่ายทอดความคิดนั้นออกมา เป็นผลงานได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้การใช้อุปกรณ์และทักษะในการวาด ก็มีส่วนประกอบที่ทำให้ภาพวาดนั้น สื่อความหมายได้ตรงกับความต้องการของผู้วาดนะครับ
นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ชมคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับปัญหาในการสื่อความหมายของภาพไปแล้วนะครับนักเรียนจะพบถึงวัตถุประสงค์ของการวาดภาพว่ามีความสำคัญจะทำให้พวกเรานะครับสามารถสื่อความหมายของภาพได้ชัดเจนนะครับรวมไปถึงเมื่อเกิดปัญหาในการสื่อความหมายแล้วควรจะแก้ไขอย่างไรนั่นเองนะครับใครที่เข้าใจปัญหาและวิธีการแก้ไขเหล่านี้แล้วบ้างยกมือขึ้นสิครับ อ่าเข้าใจแล้วใช่ไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเรานะครับจะต้องเรียนรู้นะครับและนำไปปรับใช้ในการทำงานทัศนศิลป์ของนักเรียนทุกคนนะฮะ นักเรียนครับต่อจากนี้นะครับคุณครูมีภาพที่น่าสนใจทั้งสองภาพนะครับมาให้นักเรียนนะครับสังเกตและตอบคำถามกันด้วยนะครับจากภาพนะครับนักเรียนจะพบว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สองเนี่ยเป็นภาพเดียวกันแต่ดูแล้วไม่เหมือนกันเลยเอ๊ะมันเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะรู้จากการสังเกตและตอบคำถามต่อไปนี้ครับนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าภาพทุ่งดอกไม้ภาพที่หนึ่งใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมอย่างไรทำไมมันถึงไม่เหมือนภาพที่สองทำไมมันดูมัวมัวแบบนี้ล่ะครับใครรู้บ้างยกมือตอบสิครับอ่ามีคนตอบมาแล้วนะครับและถูกต้องด้วยนะครับเรามาดูเฉลยไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าภาพที่หนึ่งนั้นนะครับเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่เกินไปทำให้สีกระจายไปทั่วภาพเลยนะครับภาพเลยออกมาดังที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ครับนักเรียนครับลองสังเกตภาพนี้ให้ดีๆสิครับทั้งภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนั้นนะครับครูอยากถามนักเรียนว่าจากภาพวาดทุ่งดอกไม้ทั้งสองภาพภาพใดเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมบ้าง หนึ่ง หรือสอง อ่าถูกต้องนะครับนั่นคือภาพที่สองนั่นเองนะครับภาพที่สองเป็นภาพที่เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เหมาะสมภาพออกมาจึงคมชัดและสวยงามนั่นเองครับนักเรียนครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ภาพนี้น่าสนใจมากเลยเห็นไหมครับภาพเดียวกันแต่ทำไมมันดูต่างกันเลยครับภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองมีปัญหาอย่างไรดูคำถามสิครับคำถามถามว่าจากภาพทั้งสองภาพนี้ภาพใดเลือกใช้อุปกรณ์เหมาะสมครับ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองครับถูกต้องใช่เลยครับคำตอบคือภาพที่สองเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ได้เหมาะสมมากเลยพอใช้วัสดุอุปกรณ์เหมาะสมภาพก็ดูออกมาเรียบร้อยนั่นเองครับนักเรียนครับครูอยากถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสมอย่างไรทำไมถึงคิดว่าภาพที่หนึ่งใช้ไม่เหมาะสมครับคำตอบก็คือภาพขนาดเล็กใช้อุปกรณ์ตัดเส้นใหญ่เกินไปมันก็เลยดูเปอะปะใช่ไหมครับถ้าใช้วัสดุอุปกรณ์เหมาะสมพอดีมันก็จะดูเรียบร้อยนั่นเองครับนี่นะครับก็คือปัญหาในการจัดองค์ประกอบครับซึ่งภาพที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับเป็นอย่างไรเอ่ยก็คือการใช้อุปกรณ์ระบายสีไม่เหมาะสมกับงานภาพก็เลยดูฟุ้งๆนะฮะหาจุดเด่นไม่เจออาจจะดูเปอะปะด้วยนะครับอีกประเภทหนึ่งครับภาพขนาดเล็กนะครับแต่ด้านไปใช้นะฮะวัสดุตัดเส้นขนาดใหญ่เกินไปภาพก็เลยดูไม่เหมาะสมนั่นเองดูไม่เรียบร้อยนั่นเองครับแล้วถ้าเราใช้วัสดุอุปกรณ์เหมาะสมมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับดูแล้วสวยงามครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานวิธีการแก้ไขรู้แล้วเนาะควรเลือกวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานที่เรากำลังทำอยู่นะครับเวลาเลือกวัสดุอุปกรณ์จะเป็นอย่างไรปัญหาเป็นอย่างไรอยากเข้าใจมากขึ้นครูมีคลิปวิดีโอให้ดูครับเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองในเรื่องของปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานครับใครพร้อมที่จะชมคลิปวิดีโอแล้วบ้างยกมือขึ้นครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มชมคลิปวิดีโอกันได้เลย
ปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงาน การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงาน เช่น ภาพมีขนาดเล็ก แต่ใช้อุปกรณ์ในการวาดเส้น หรือตัดเส้นที่มีขนาดใหญ่ ต้องการเก็บรายละเอียดเล็กๆในภาพ แต่ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ระบาย อาจทำให้ผลงานไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงาน จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้ผลงานตรงกับความต้องการนะครับ
หมดเวลาของคลิปวิดีโอนะฮะเป็นอย่างไรบ้างครับพอจะเข้าใจบ้างไหมเอ่ยใครเข้าใจแล้วบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยครับอ่าทุกคนเข้าใจแล้วนะครับเมื่อทุกคนเข้าใจแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานะฮะทำงานศิลปะทำงานทัศนศิลป์ก็จะต้องนำวิธีการเหล่านี้นะครับไปใช้กับงานของตนเองให้ดีนะครับเพื่อให้ภาพออกมาแล้วดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปให้ได้ครับนักเรียนครับต่อจากนี้นะครับจะถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วนะครับวันนี้มีกิจกรรมคิดวิเคราะห์ที่น่าสนใจอะไรบ้างเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมคิดวิเคราะห์ในวันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบภาพที่ใช้อุปกรณ์เหมาะสมและไม่เหมาะสมว่าความเหมือนและความแตกต่างเป็นอย่างไรโดยเป็นแผนภาพความคิดดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับฝั่งหนึ่งเป็นภาพที่ใช้อุปกรณ์เหมาะสมอีกฝั่งหนึ่งเป็นภาพที่ใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสมครับส่วนสิ่งที่เหมือนกันครับเขียนไว้ตรงกลางได้เลยครับใครพร้อมที่จะทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์นี้แล้วบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยสิครับโอ้โหพร้อมเพียงแบบนี้นะครับงั้นเรามาเริ่มกันได้เลยครับ หมดเวลาครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันดีกว่านะครับว่านักเรียนตอบคำถามมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยที่คุณครูนะครับขอบอกแนวคำตอบในด้านของภาพที่ใช้อุปกรณ์เหมาะสมก่อนเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างถ้าพวกเราใช้อุปกรณ์เหมาะสมในการทำงานทัศนศิลป์การวาดภาพระบายสีครับผลงานของพวกเราจะดูมีความสมบูรณ์สวยงามสื่อความหมายได้ชัดเจนแต่แต่แต่ถ้าเมื่อไหร่พวกเราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมนะครับภาพของพวกเราจะดูไม่สวยงามเลยไม่สวยงามเพราะอะไรครับหนึ่งไม่สมบูรณ์ครับอาจจะดูเปอะปะครับแล้วเมื่อมันเปอะปะไม่สวยงามครับการสื่อความหมายก็จะสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจนนั่นเองครับสิ่งที่เหมือนกันเลยครับนั่นก็คือใช้วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์เพื่อสื่อความหมายเพราะฉะนั้นนักเรียนครับเวลาเราสร้างผลงานทัศนศิลป์ครับวัตถุประสงค์เป้าหมายเราชัดเจนการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ก็สำคัญต้องชัดเจนเป็นไปในทิศทางเดียวกันและต้องเหมาะสมด้วยนะครับจากการที่นักเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์ไปแล้วนะครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจร่วมกันดีกว่านะครับว่าในการวาดภาพในงานทัศนศิลป์ต้องมีความสมดุลครับการเลือกใช้โทนสีการเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับภาพรายละเอียดในภาพต้องชัดเจนสามารถสื่อความหมายให้สัมพันธ์กันได้นั่นเองครับนักเรียนครับจากการทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์ทุกคนพอจะเข้าใจคอนเซปต์ของงานเรื่องนี้ไหมครับอ่าทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วต่อไปมาถึงช่วงของภาระงานชิ้นงานถ้าเข้าใจแบบนี้เรามาดูภาระงานชิ้นงานว่าน่าสนใจอย่างไรบ้างกันเลยดีกว่าครับ นักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าภาระงานและชิ้นงานที่น่าสนใจในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะวันนี้นะครับคุณครูนะครับจะให้นักเรียนเลือกนะฮะผลงานการวาดภาพระบายสีของตนเองที่มีปัญหาภาพไม่สื่อความหมายและการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานมานะครับจากนั้นให้ทำอะไรเอ่ยจากนั้นให้ระบุปัญหาและฝึกปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภาพที่ไม่สื่อความหมายและการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานนะครับลงในกระดาษวาดเขียนดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับอ่ามีผลงานนะครับแล้วนักเรียนก็เขียนบรรยายไปเลยว่าส่วนไหนอะไรเป็นอย่างไรในเรื่องของปัญหา ภาพไม่สื่อความหมายครับและในส่วนของปัญหาการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างไรนะฮะพร้อมทั้งวิธีการแก้ไขเขียนบรรยายให้ละเอียดนะครับเมื่อเขียนบรรยายละเอียดแล้วนะครับเรามาดูนะฮะรายการประเมินกันดีกว่านะครับว่าการประเมินเนี่ยจะได้คุณภาพสี่เนี่ยต้องเป็นอย่างไรบ้างครับถ้านักเรียนทำตามนี้ได้ระดับคุณภาพสี่ซึ่งยอดเยี่ยมมากแน่นอนครับเมื่อเห็นระดับคุณภาพแล้วนะครับพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติงานกันหรือยังครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยครับ หมดเวลานะครับจากการดูที่นักเรียนทำงานนะครับคุณครูนะฮะเห็นความตั้งใจและความพยายามนะครับในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทำให้นักเรียนนะครับพบวิธีการในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็มีความพยายามรวมไปถึงทักษะที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาร่วมการสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับในเรื่องของปัญหาในการสื่อความหมายเกิดจากการถ่ายทอดเนื้อหาที่ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็การใช้อุปกรณ์และทักษะในการวาดภาพที่ไม่ชำนาญก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ภาพวาดสื่อความหมายได้ตรงความต้องการของผู้วาดด้วยนะครับถ้าอุปกรณ์วัตถุประสงค์ชัดเจนนะฮะความหมายที่ออกมาก็ตรงประเด็นครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันมากเลยนะครับกับวัตถุประสงค์ในการทำงานแล้วก็การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับนักเรียนครับจากที่นักเรียนนะครับได้ทำชิ้นงานเกี่ยวกับปัญหาภาพที่ไม่สื่อความหมายกันไปนะครับแล้วก็เรื่องของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเหมาะสมด้วยนะครับต่อจากนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับโดยที่คุณครูนะครับและเพื่อนๆนะครับจะร่วมการประเมินผลงานของนักเรียนนะครับแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะนะครับว่าผลงานของเราควรจะปรับปรุงตรงไหนนะครับผลงานของนักเรียนจะได้ดีมากยิ่งขึ้นครับนักเรียนครับใครพร้อมที่จะนำเสนองานแล้วบ้างครับอ่าเมื่อทุกคนยกมือพร้อมแบบนี้นะครับงั้นเราเริ่มเสนอผลงานกันได้เลย หมดเวลาครับนักเรียนครับตอนนี้นะฮะนำเสนอผลงานได้ยอดเยี่ยมทีเดียวครับผลงานทุกชิ้นออกมาดีมากเลยนะครับเพื่อเป็นการทบทวนจากการเรียนนะครับวันนี้คุณครูมีคำถามนะฮะกับกิจกรรมตอบคำถามสามวินาทีนะครับนักเรียนมีเวลาในการคิดเพียงสามวินาทีเท่านั้นใครคิดออกก่อนสามารถตอบได้ก่อนเสียงดังฟังชัดเลยนะครับเราจะได้ทดสอบตัวเองว่าวันนี้เรียนมาเข้าใจมากน้อยเพียงไรนะครับคำถามข้อที่หนึ่งถามว่าข้อใดไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาในงานทัศนศิลป์นะฮะข้อกอครับภาพไม่สื่อความหมายข้อขอครับภาพไม่มีจุดเด่นข้อคอครับภาพใช้สีน้อยและข้องอครับภาพไม่มีความสมดุลนักเรียนตอบข้อไหนถึงจะถูกต้องที่สุดดีครับ อ่าตอบมาพร้อมกันเสียงดังฟังชัดเลยนั่นก็คือข้อคอนั่นเองนะครับภาพใช้สีน้อยนะครับไม่ใช่ปัญหาในงานทัศนศิลป์ครับต่างจากข้ออื่นๆซึ่งเป็นปัญหาในงานทัศนศิลป์นั่นเองครับข้อที่สอง คำถามถามว่า ภาพใดแสดงถึงความแห้งแล้งครับข้อกอฮะต้นไม้สีเขียวจินตนาการตามไปด้วยนะครับต้นไม้สีเขียวเป็นอย่างไรข้อขอครับลำธารไม่มีน้ำจะเป็นอย่างไรน่าจินตนาการตามด้วยข้อคอครับสัตว์ป่าฝูงใหญ่กำลังกินน้ำอยู่และข้องอฮะทุ่งหญ้ามีดอกไม้เบ่งบานครับจินตนาการตามแต่ละข้อคิดว่าข้อใดเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ถูกต้องเก่งมากเลยคำตอบคือข้อขอนั่นเองลำธารไม่มีน้ำนะครับลองจินตนาการดูแล้วคงจะเหือดแห้งแห้งแล้งทีเดียวนะครับคำถามข้อที่สามนะครับถามว่าถ้าต้องการวาดเส้นบนปีกนกตัวเล็กที่มีความละเอียดควรเลือกใช้สิ่งใด ข้อกอสีไม้ปลายแหลมข้อขอพู่กันขนาดใหญ่ข้อคอสีชอล์กและข้องอสีเทียนจินตนาการอีกครั้งหนึ่งนะฮะนักเรียนลองคิดดูสิครับว่าถ้าต้องการวาดเส้นบนปีกนกตัวเล็กที่มีความละเอียดเนี่ยนะฮะควรใช้สิ่งใดใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรครับตอบข้อไหนดีเอ่ยข้อกอนั่นเองนะครับหลายคนตอบถูกต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับเลือกใช้อุปกรณ์เหมาะสมนะครับจะทำให้ผลงานของเราสื่อความหมายได้ชัดเจนด้วยนะครับนักเรียนครับในวันนี้นะครับนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาในการสื่อความหมายนะครับและปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนนะครับจะนำวิธีการเหล่านี้นะครับไปใช้และปรับปรุงและพัฒนาประยุกต์ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของนักเรียนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อการสื่อความหมายของนักเรียนจะได้ตรงประเด็นนั่นเองครับผลงานสวยๆที่ไม่มีปัญหาเหล่านี้นะครับจะอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวไม่ได้น่าเสียดายมากเลยนักเรียนครับลองโพสต์ลงโซเชียลสิครับ Instagram นะฮะ Facebook Twitter หรือบางคนมี YouTube นะครับจะทำใน YouTube ด้วยก็ได้นะครับโพสต์เหล่านี้ลงไปทางโลกออนไลน์นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานของตนเองนะครับครูเชื่อว่าผลงานของเราต้องมีคนมากดไลค์กดแชร์มากมายแน่นอนครับก็เป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งนะครับนอกจากกำลังใจที่ครูมีให้ทุกคนแล้วนะครับในการเรียนวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับนักเรียนจะมาพบกับครูธเนศ ดิ้นสกุลกับรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ